ถ้าจะทำความรู้จักไม้จันทน์รวมไปถึงเห็นต้นจันทน์จริงๆ ก็ต้องเดินทางมาที่นี่ค่ะ อุทยานแห่งชาติกุยบุรี ซึ่งถือได้ว่าเป็นถิ่นกำเนิดของไม้จันหอมที่ขึ้นเองตามธรรมชาติมากที่สุดในประเทศไทย มาที่นี่นะคะจะได้รู้กันว่าไม้จันทน์มีหน้าตาเป็นอย่างไร ทำไมที่นี่จึงพบไม้จันทน์มากที่สุดในประเทศไทยค่ะ
ทำไมที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีถึงได้มีไม้จันทน์เยอะที่สุดในประเทศเลยล่ะคะ
ด้วยสภาพที่เหมาะสมค่ะ สภาพภูมิประเทศ
ค่ะ
ภูมิอากาศที่เหมาะสมก็คือ
อือฮึ ค่ะ
ไม้จันหอมเนี่ยก็จะกระจายพันธุ์นะคะที่ที่สำรวจพบเนี่ยก็คือเพชรบุรีประจวบระนอง
อือฮึ
แต่ว่าที่เยอะสุดก็จะเป็นเพชรบุรีกับประจวบ
ค่ะ ค่ะ
เยอะสุดๆก็จะเป็นประจวบเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เหมาะสมก็คือเป็นป่าดิบแล้ง
ชื้น ป่าดิบแล้ง
มีสภาพเป็นภูเขาเหมือนที่เราเห็นอย่างเงี้ยค่ะด้านหลังที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นภูเขาที่มีลักษณะเป็นเขาหินปูน
ค่ะอือฮึ เขาหินปูนค่ะ
ค่ะเนี่ย อากาศก็จะค่อนข้างชื้นนะคะเป็นอ่าชื้นแล้วก็
ชื้นอะฮะ ค่ะ
พอแห้งแห้งแล้งมากๆเนี่ยก็จะพบการยืนต้นตาย
พื้นป่ากุยบุรีถือเป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญของแม่น้ำกุยบุรีและแม่น้ำปราณบุรีค่ะ ที่มีความหลากหลายทางระบบนิเวศ เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าที่มีความสำคัญต่อการอนุรักษ์ในระดับชาติ ระดับภูมิภาค และระดับโลก เช่น ช้างเอเชีย เสือโคร่ง วัวแดง กระทิง และยังเป็นถิ่นกำเนิดพันไม้หายากหลากหลายชนิด หนึ่งในนั้นก็คือต้นจันหอมที่เรามาตามหากันในวันนี้ค่ะนอกจากประเทศไทยแล้วนะคะ ไม้จันยังมีการแพร่กระจายพันธุ์อยู่ในหลายประเทศทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นอินเดีย พม่า อินโดนีเซีย ติมอร์ และในบางพื้นที่ของมาเลเซีย ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ หมู่เกาะโพลิเนเซีย เกาะฮาวาย และชิลีค่ะ ซึ่งกลิ่นก็จะแตกต่างกันไปตามลักษณะภูมิอากาศ ภูมิประเทศที่ต้นจันนั้นขึ้นอยู่ค่ะ
โซนอุทยานแห่งชาติกุยบุรีเนี่ยจัดว่าไม้ไม้จันทน์เป็นไม้เด่น
อืม ไม้เด่นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะไม้เด่นเนี่ยจากการศึกษาวิจัยแล้วนะคะก็คือเป็นไม้เด่นของที่นี่
ค่ะ อือฮึ
จากการสำรวจของเจ้าหน้าที่อุทยานทำให้ทราบว่าผืนป่ากุยบุรียังมีไม้จันหอมที่ขึ้นเองตามธรรมชาติมากกว่า สี่หมื่น ต้นค่ะ ยืนต้นตายอีกกว่า หนึ่งหมื่น ต้น และเพื่อเป็นการอนุรักษ์พันไม้หายากชนิดนี้เอาไว้ ทางอุทยานจึงเพาะกล้าชำไม้จันหอม และนำไปปลูกเพิ่มแทนต้นที่ตาย ทั้งในป่าอุทยานและส่งเสริมให้ชาวบ้านรอบๆปลูกด้วยจากการอนุรักษ์นี่เองทำให้พื้นที่แห่งนี้กลายเป็นแหล่งที่มีต้นจันหอมมากที่สุดในประเทศไทยค่ะ
ตรงตรงนี้ทำอะไรกับต้นจันหอมคะ
อันนี้คือคือกล้าไม้ค่ะ ก็คือเรานำเมล็ดจากป่าธรรมชาตินี่แหละ
ค่ะ
มาเพาะชำเพื่อที่จะนำกล้าไม้ส่วนนี้แจกจ่ายค่ะ
อืม ค่ะ แจกจ่ายอันนี้คือทำไว้สำหรับให้
ค่ะ
ไปให้คนอื่นปลูกก็ได้อย่างเงี้ยเหรอคะไม่ได้ปลูกเฉพาะในอุทยาน
ใช่ค่ะก็ ไม่ค่ะ ก็คือแจกจ่ายประชาชนทั่วไป
ค่ะ อันนี้ขอหยิบมาดูเนาะ
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นกล้าไม้จันเนาะ
กล้าไม้ค่ะกล้าไม้จันหอมค่ะ
อันนี้อายุเท่าไหร่คะ
อันนี้อายุประมาณสองปีค่ะ
โอ้โหสองปีได้เท่านี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
สองปีได้คืบเดียวนะคะ
<laughs> โตช้าค่ะ
<laughs> แต่อันนี้ก็สวยอยู่เนาะ
ค่ะ
อันนี้คือเราเอาเมล็ดมาเพาะ สองปีได้เท่านี้
ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้ถือว่าเป็นเป็นระยะ
ระยะกล้า
ระยะที่เป็นกล้า
กล้าไม้ค่ะ
ปลูกได้ยัง
จริงๆก็ยังไม่ควรจะนำไปปลูก แต่ถ้ามีการจัดการดูแลอย่างดีก็ปลูกได้ค่ะ
ก็ปลูกได้ก็เริ่มต้นปลูกได้แต่เรายังไม่ปลูก
ใช่ ใช่ แต่ปกติเราจะยังไม่จ่ายกล้าไม้ในระยะนี้
ค่ะ
มันเล็กเกินไป ค่ะ
อืม
คุณจุ๋ยบอกว่าการปลูกไม้จันทน์ในถุงพลาสติกแบบนี้ต้นกล้าจันทน์จะเติบโตได้ช้ากว่าขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะแต่อัตราการรอดของกล้าไม้จันทน์เมื่อนำไปปลูกในป่าจะมีเปอร์เซ็นต์การรอดสูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือเราเลี้ยงไว้ เราเลี้ยงไว้ขนาดอย่างเงี้ย
อืม
การที่เขาโตอย่างเงี้ยพอ เขาเรียกว่าถ้าเกิดเอาไปปลูกเนี้ยโอกาสรอดสูง
อ่าฮะเขาแข็งแรงแล้วใช่ไหมอ๋อเรามาเลี้ยงเอาไว้ให้เขาแข็งแรงแล้ว
อ่าเขาแข็งแรงแล้วใช่ อันนี้ก็ระยะถือว่าเป็นระยะของลูกไม้แล้วนะคะ
ลูกไม้
ใช่
กล้าไม้กับลูกไม้
ใช่
กล้าไม้สองขวบคืบหนึ่งอันนี้เมตรกว่า
อันนี้ประมาณอันนี้ประมาณสิบขวบ
หูสิบปีได้เท่านี้อ่ะ
แต่เวลาที่เราแจกแจกเกษตรกรเราก็จะประมาณฟุตหนึ่งค่ะ เราจะเริ่มแจกแล้วใช่
ฟุตหนึ่ง
ก็ประมาณอายุปีที่สามถึงปีที่ห้าเราจะเริ่มแจกแล้ว
อ๋อ ค่ะ อือฮึ
แต่อันนี้มันเข้าปีที่สิบก็คือเราเลี้ยงไว้เป็นสต็อกไม้สต็อกของเรา
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ได้ทำความรู้จักกับกล้าไม้จันหอมกันไปแล้ว คุณจุ๋ยก็พาต่อเดินเท้าไปยังสวนป่าที่มีการปลูกไม้จันหอมเอาไว้ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะต้นจันทน์
ใช่ค่ะ
โอ้โหต้นนี้สวยมากเลยอ่ะ
ใช่
เป็นพุ่มเป็นทรงสวยงามอันนี้คือต้นจันทน์ที่ที่เราปลูกขึ้นมา
ใช่ค่ะในแปลงทดลองค่ะ
อ่าเป็นแปลงทดลองไม่ได้ไม่ได้อยู่ในธรรมชาติจริง
ใช่ค่ะ
ต้นนี้ถือว่าสวยงามสมบูรณ์ไหมคะ
ก็ค่ะ สภาพก็สวยแต่ว่า
อืม
ก็จะมีส่วนที่ช้างมาทำลายบ้างนะคะตรงที่
อ๋อ <laughs> ตรงนี้ต้องทำใจนิดนึงว่ามีช้าง
ตรงที่มีรอยๆ <laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้ถือว่าเป็น ปัญหาที่ดีเพราะว่าแสดงว่ายัง
รูปทรงสวย อืม อุดมสมบูรณ์อยู่
ยังมีช้างมาวิ่งเล่นกับเราบ้างเป็นบางครั้ง
ใช่ค่ะ
โอเคถ้างั้นอันนี้อายุเท่าไหร่คะ
อันนี้อายุประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ เพราะเริ่มปลูกปี
หู
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
สองพันห้าร้อยสี่สิบอายุประมาณยี่สิบปี
ใช่ค่ะ อืม
ลำต้นก็ประมาณสักสามสิบเซนได้
ใช่ค่ะ
นะคะ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์สวยงาม
สวยงามค่ะ
เขาจะสีเขียวอย่างนี้ตลอดทั้งปี
ค่ะเขาจะไม่ใช่เขาจะไม่ทิ้งทิ้งใบเขาจะไม่ทิ้งใบทั้งต้นก็ทยอยทยอยแล้วก็ผลิใบใหม่
ไม่มีสีอื่น ค่ะ อืม
อืม
นี่ก็คือใบ
ค่ะ
ที่อยากคล้ายๆกับต้นที่เราเห็นตอนที่ยังเป็นต้นไม้เล็กๆอยู่
ต้นจันหอมเมื่อโตเต็มวัยจะมีความสูงถึง ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรค่ะ เปลือกจะเป็นสีเทาอมขาวแตกเป็นร่องๆ ใบเป็นใบเดี่ยว เรียงสลับ ปลายใบแหลม โคนใบเว้าเข้าเล็กน้อย และจะเบี้ยวเล็กน้อย ขอบใบหยักเป็นไฟเลื่อยห่างๆ มีดอกขนาดเล็กสีขาวออกดอกเป็นช่อตามปลายกิ่ง หรือตามง่ามใบใกล้ๆปลายกิ่ง ออกดอกระหว่างช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายนค่ะ
จริงๆดอกผลเราไม่ได้ใช้ประโยชน์ที่ดอกผลของไม้จันทน์ชนิดนี้นะคะแต่ถ้าเป็นจันจันอิน
ค่ะ อ๋อจันอิน
ตัวนั้นอะที่ลูกจันนะคะ
อ๋อลูกจันอ่าหอมหอม
อ่าอันนั้นจะเป็นใช่จะเป็นคนละวงกับไม้ตัวนี้อันนั้นเป็นวงมะเกลือ
ค่ะ วงมะเกลือ
เป็นอ่าใช่เป็นพวกเดียวกับมะเกลือ
อ่าฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้นส่วนที่เป็นหัวใจจริงๆของต้นจันทน์
คือแก่น
คือแก่น
ค่ะ
ตั้งแต่อดีตสมัยที่ใช้ทั่วไปในงานศพมาจนถึงปัจจุบันใช้ในพระราชพิธีสำคัญ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเนื้อไม้มันจะเป็นสองส่วนคือกระพี้กับแก่น
ค่ะ อืม อืม
อ่า
ค่ะ
ตรงส่วนที่เป็นแก่นนั่นแหละที่หอมของไม้จันทน์อ่า
อืม ค่ะ แล้วสดสดหอมไหม
ลองดมดูค่ะหอมไหม
ไม่อ่ะก็ไม้ธรรมดา
ใช่ค่ะไม่หอมต้องรอให้ยืนต้องรอให้ตายก่อน
แล้ว จริงเหรออ๋อถ้าเป็นไม้สดสดยังยืนต้น
ไม่หอมค่ะ
ยังเป็นอย่างนี้ไม่หอม
ไม่หอมค่ะ
แล้วแล้วเนื้อไม้ก็ไม่หอม
ไม่หอมค่ะถ้าตัดสดๆอย่างนี้นะ
ถ้าตัดสดตัดแก่นก็ไม่หอมด้วย
ไม่หอมค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นเวลาเวลาที่จะนำไปใช้ในงานศพในสมัยโบราณหรือในราชพิธีสำคัญในปัจจุบันต้องใช้แก่นเท่านั้น
ใช่
น้องจุ๋ยยังบอกอีกว่าแก่นไม้จันทน์จะยิ่งมีกลิ่นหอมเมื่อโดนไฟ จากคุณสมบัติเด่นนี้เอง คนไทยในสมัยโบราณจึงนำแก่นไม้จันทน์มาทำโลงศพ และเชื้อเพลิงในการเผาศพ ซึ่งจะช่วยดับกลิ่นศพได้เป็นอย่างดีค่ะ และนอกจากนี้แก่นไม้จันทน์ยังถูกหั่นเป็นท่อนเล็กๆ ผูกติดกับดอกไม้ธูปเทียนสำหรับให้คนที่มาร่วมงาน ได้นำไปเคารพศพ และมีส่วนร่วมในการเติมฟืนไฟระหว่างการเผาศพค่ะจึงเป็นที่มาของดอกไม้บวกแก่นจันทน์หรือดอกไม้จันทน์ที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นเองค่ะในต่างประเทศไม้จันหอมถูกนำมาสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยที่เรียกว่าแซนเดลวูดจัดเป็นสารหอมที่มีความสำคัญในการผลิตเครื่องหอมด้วยการออกฤทธิ์ที่ดีในการเป็นตัวตรึงกลิ่นมีความคงทนมีความสามารถในการรวมตัวกับสารอื่นได้ดีและมีกลิ่นหอมที่ดึงดูดใจทำให้กลายเป็นองค์ประกอบหลักของน้ำหอมธูปและผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางหลากหลายชนิดค่ะซึ่งต้นจันทน์ที่จะมีแก่นและสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ก็ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปีค่ะ
ถ้าดูจากข้อมูลแล้วไม้จันถือเป็นไม้หายากที่ห้ามตัด
เป็นใช่ค่ะ เป็นไม้หวงห้าม
ค่ะ ไม้หวงห้าม ใช้คำว่าไม้หวงห้ามที่ห้ามตัด
ไม้หวงห้ามประเภทขอ
ค่ะ
ก็คือจะใช้กรณีที่จะใช้เนี่ยจะจะตัดจะใช้เพื่องานวิจัยต้องขออนุญาตอธิบดี
ค่ะ อือฮึ เพราะอะไรอะคะ เพราะว่าเป็นไม้หายาก
เป็นไม้หอมค่ะเป็นไม้หอมแต่คนละชนิดกับไม้กฤษณา
เป็นไม้หอมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คุณสมบัติเฉพาะของไม้จันหอมแบบนี้ จึงเป็นที่มาที่ไม้จันหอมต้องนำไปใช้ใน
พระราชพิธี
งานสำคัญหรือพระราชพิธีสำคัญ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เท่านั้น
ใช่ค่ะ
อืม
การนำแก่นไม้จันทน์มาใช้จะมีอยู่เฉพาะในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิง หรือพระราชทานเพลิง พระบรมศพ หรือพระศพของพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ค่ะ โดยนำมาสร้างเป็นพระโกศเป็นส่วนหนึ่งของพระเมรุหรือพระเมรุมาตร และประดิษฐ์เป็นช่อดอกไม้จันทน์สำหรับพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์เท่านั้น และด้วยไม้จันทน์เป็นไม้หายาก ดอกไม้จันทน์ที่ทำจากแก่นจันทน์จริงๆ จึงค่อยๆแปลเปลี่ยนเป็นไม้โมก และกระดาษที่ใช้กันอยู่ทั่วไปทุกวันนี้ และจากไม้จันทน์จริงๆ สู่ดอกไม้จันทน์ในยุคปัจจุบันจะเป็นอย่างไร ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
อันนี้ก็ใช้เฉพาะพระองค์ท่านเท่านั้น คนธรรมดาใช้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ